ครับเส้นตำเขากำลัง เจอดิวตันครับผมแต่ว่าก็เครื่องตัดหญ้ากับตันคือกัน <laughs> ตัดหญ้ากับตันคือกัน พูด ออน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 เดี๋ยวคน ตามดิวตันครับมื้อนี้ครับเขาพะเนียดเราบ่ บ่เหยียบพะเนียดเลยมื้อนี้มานำครับผม เอานั่นดิว ก็สิได้บ่ได้ล่ะพี่น้องเลย นะครับ เส้นเขากำลัง ปักคืน เอาเบิ่งไปปักคืนซะก่อนครับ ปักคืนนะ ซ้ายนี่ละขันบอน ตื่นเครื่องก็ได้ มีตัวนึงมาจับต้นสมเสียวนะ ไปเข้ามาหานกต่อเฮาอยู่นี่
อืม
บักบักริวตีมาเลยมาขู่ ปึ้งเขาหานกต่อเห็นพะเนี่ยตากหกทางต่อเขาท้องเทือมเด้
อืม
เออ มาตีอยู่นี่บ้านต้นโอ้ เป็นตาใดขนาดเด้ ต่อบ่ได้อ่ะครับ เดี๋ยวจังน้อยเฮา ก็สิเปิดลำโพงได้บาดนี่ นกบ่เกียงใส่ลำโพงเอาเฮา ตัวซอยครับตัวซอย เอาครับ ลองเบิ่งมันบ่มันก็ได้เนาะ เออไว้หั่นละ เราบ่ โอ้โห ใส่น้อพี่น้องบัดนี้ ตกใส่แล้วตั้ม ไปแม่ไปทางพี่ เดี๋ยวไปนำเบิ่งไปไปพกนกต่อ โอ้ยครับพี่น้องเอ้ย เป็นไสน้อบัดนี้น้อ ตกดงบักอีพุ่น ตัวไม่แห้งหลายแท้นกตัวนี้ โอ้ เป็นไงน้อบัดนี้น้อ เครื่องบินเขามันนี่ต่ำ อันแนมบ่ทันนี่โอ้ย ยันแล้วอยู่ จังได๋น้อบัดนี้น้อ ไปซ้ายบัดนี้ ก็จังเขามานี่ต่ำ ฮะ โอ้พี่ โอ้ย ตกน้ำตกท่าเลยพี่น้องเอ้ย ริวตันครับตัวไม้ครับผม โอ้ย เบิ่งครับ โอ้หลายโผดขนาดเลย เสี้ยนตำจัดให้แล้วครับ ผลงาน นกเสี้ยนตำครับ นี่ครับ ตัวนี้แล้วซื้อมาแพงครับ ซื้อมาจะเท่าไรก็หกร้อยเนาะนกตัวนี้ นี่ครับ <laughs> นกตัวนี้ก็ ตัวนี้ครับ อ่านี่ครับกล่องเฮานี่เดี๋ยวจะจับภาพ ให้เบิ่งเนาะนี่กล่องเฮาเสียงอยู่นี่ ครับเสียนต่ำเฮา
ครับ
เบิ่งตัวนกกันนะคือมันแท้
มาลำโพงเว้ย
<laughs> โอ้ยสุดยอดครับริวครับตัวนี้ครับ เอาบ่ริว อ่าเอาตรงนี้เด็ดๆได้ไหม เอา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 ดูเอา ไว้ไว้สู่ลำโพงเขาห้อง ไว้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 
ว่าเอาดอกคือ
บ้า หมดหมดขั้นขึ้นหลายเลยพี่
เออมันขั้นหลาย
เอาลงแล้วครับลงแล้ว ฟังเสียง ติดหรือเปล่า ติดกับไปจัดตนตัว บินหรือเปล่า ไปเอา ไปเอา มันติด ติดหรือเปล่า
เดี๋ยว
เสียงต้องชม
แม่ไปได้เหรอ
ไปที่ละ ไปดูเสียงดังไป เออ โอ้ โอ้ กลางไปหาใหญ่ไว้มามามาพี่มาพี่
ตัวนั้นผมก็ลงเนาะ
เออมาพี่ตัวไม้บ่ลงครับได้ตุ๊ เสียงกลางไปหาใหญ่กันเนาะตัวนี้ก็ได้เนาะ โอ้ยมึงชมมึงชมมึงครับเสียงต่ำฮะ โอ้ ตัวไม้บ่ลง ตัวลงบ่ไม้ มีเสียนมีสอกันเขาอยู่บ่ โอ้ย เป็นไงครับ แจ้งกลางเนาะ
อืมกลางไปหาใหญ่พุ่น
กลางไปหาใหญ่ครับผม ไปตั้งกล้องครับลืม ลืมตั้งกล้องนี่เอ้า ลืมตั้งกล้องก็ได้ไม้คือเก่ามันนะเอ้า เจออีกแล้วครับมันนี่ ไป นะคลิปหน้าพบกันไหมครับผม อ่าครับ เป็นได้ครับ ตอนนกได้เห็นผลเจียนต่ำ เอามาเอามา
ได้ขนาด
กับเจียนต่ำเอาหมานขนาดมันนี้เทิงนกเทิงเห็ดครับเมียเมียบ่ด่าดอกครับมันนี้ ผมว่า นะครับ ปอดโท ได้เห็ดปวกพร้อมครับผม เห็ดปวกจิกครับเห็ดปวกจิก นะครับ สองถุงครับเห็นบ่ทางผุด สามดอกบ่ เอา บ่ได้กับปานนั้นเนาะ มันมันเปื่อยมันเปื่อยครับมันเปื่อย เปื่อยครับ บ่ได้กับปานนั้น มันเปื่อยครับมันนี่ นกกระมานเห็ดกระมาน ครับปะโถแล้วครับมันนี้ครับ เฮ้ยครับ ปวดมอนเถา ข้าเก็บเห็ดครับมันนี้ครับนี่ดิตามตามดอกนึงผมแนมเข้าไป
ใส่
ผมย่างเข้าไปย่างเข้าไป ย่างเข้าไป ให้มาเรื่องเหลืองขวามือเออ เอาละเอามาเลย อู้คือดอกใหญ่เลยดอก อ๋อ โอ้สุดยอดครับมันนี้ครับ นี่ครับม้วนมันเถา มันเถาเถาเนี่ยตัวนี้มันได้อยู่ บ่ได้เว้ยเถาเนี่ยเอา ปลาให้มัน เป็นเสือเห็ด ครับผมซ้ำนี่แล้วครับ มันละมันนี่